รีวิวเที่ยวตะวันตกจรดตะวันออกไปกับ Hokuriku Arch Pass จ้า คือเราจองตั๋วจากเมืองไทยให้ไปลงที่โอซาก้า พอทีนี้ด้วยความคันอยากจะไปเที่ยววันฮาโลวีนที่โตเกียว จะทำยังไงดี จริงๆ มันจะมีหนึ่ง pass ที่คนไทยไม่ค่อยรู้จัก ชื่อ Hokuriku Arch Pass pass นี้จะวิ่งเป็นครึ่งวงกลม ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ได้วิ่งตรงจากโอซาก้าไปโตเกียวหรอกนะ แต่ต้องใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมงถึงจะไปถึง ในโจทย์ครั้งนี้คือจะต้องมี outlet หนึ่งที่ ซึ่งก็มีที่คารุอิซาวะได้ดูใบไม้เปลี่ยนสีด้วย ส่วนเรื่องสภาพอากาศนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยมันเหมือนย้ายภูมิภาคย้ายฤดูกาลกันเลยทีเดียว แต่ถึงยังไงถ้าเกิดอยากเที่ยวที่เที่ยวเฉพาะก็อาจจะต้องยอมเสียเงินจ่ายค่ารถบัสหรือนั่งรถไฟท้องถิ่นเข้าไปอีกที นอกจากเมืองท่องเที่ยวอย่างคารุอิซาวะมันก็ยังผ่านโทยาม่า คานาซาวะก่อนจะไปถึงเกียวโตแล้วก็เข้าโอซาก้า